สวัสดีครับผม MindRPG สำหรับวิดีโอนี้เราก็จะมาพูดถึงศัพท์เทคนิคต่างๆในเกม Street Fighter 5 นะฮะที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้แล้วก็บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดถึงศัพท์บางคำได้นะฮะแล้วซึ่งศัพท์เนี่ยมีอยู่มากมายเลยทีเดียวนะฮะ เอาเริ่มที่ศัพท์แรกกันก่อนคำแรกเลยคำว่า anti air นะฮะ anti air เนี่ยก็เป็นศัพท์พื้นฐานเลยได้ยินกันบ่อยๆเลย anti air แล้วก็ความหมายของมันก็คือตรงตัวเลยนะฮะก็คือ การโจมตีอีกฝ่ายที่อยู่บนอากาศนั่นเอง อย่างเช่นเคนที่กระโดดอยู่นะฮะเรากดนั่งต่อยหนักของริวเนี่ยก็เป็น anti air อย่างหนึ่งเรากดโชริวเคนก็เป็น anti air เหมือนกันนะฮะ เรากดยืนต่อยเบาเพื่อที่จะโจมตีเคนที่อยู่บนอากาศก็ถือเป็น anti air นอกจาก anti air เนี่ยยังมีสิ่งที่คล้ายๆกันก็คือเป็น air to air นะฮะก็คือโจมตีบนอากาศด้วยท่าบนอากาศ เช่นกระโดดต่อยกลางของริวนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่า air to air นะฮะ สำหรับศัพท์คำที่2คือคำว่า punish นะฮะ punish เนี่ยก็ได้ยินกันบ่อยไม่แพ้กับคำว่า anti air เลยทีเดียว การ punish ก็คือการโจมตีอีกฝ่ายในขณะที่เรากันท่าได้แล้วก็อีกฝ่ายกำลังคืนตัวนะฮะ อย่างเช่นริวกดท่า donkey เตะนะฮะ แล้วเคนต่อยกลับมานี่ก็เรียกว่า punish นะฮะคือริวไม่สามารถกันได้หลังจากริวเตะเนี่ยคือริวกดกันแล้วนะฮะแต่ว่าไม่สามารถกันได้นั่นเองอันนี้จะเรียกว่าการ punish เตะหมุนเนี่ยก็โดนต่อยเหมือนกันนะกันไม่ได้ เป็นการ punish นะฮะ ซึ่งนอกจาก punish เฉยๆแล้วเนี่ยยังมีคำหนึ่งที่ลักษณะคล้ายกันคือคำว่า whiff punish นะฮะ สำหรับคำว่า whiff punish เนี่ยคือการโจมตีอีกฝ่ายตอนที่อีกฝ่ายออกท่าวืดนั่นเอง ตัวอย่างเช่น เคนที่เตะหนักวืดนะฮะ นี่คือเราตั้งให้เคนเตะหนักเสร็จแล้วกดกันทันทีนะฮะ จะเห็นว่าเตะหนักวืดแล้วจะไม่สามารถกันได้ นี่เราเรียกว่า whiff punish นะฮะจะแตกต่างจาก punish ที่เราต้องกันก่อนแล้วก็ โจมตีอีกฝ่ายที่กำลังเสียเฟรมนะฮะสำหรับศัพท์คำต่อไปนะคือคำว่า meaty meaty เนี่ยก็ได้ยินกันบ่อยแล้วก็หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไรนะเพราะว่าเริ่มเป็นศัพท์ที่แปลความหมายไม่ค่อยตรงตัวเท่าไหร่ละ meaty เนี่ยคือการโจมตีอีกฝ่ายตอนที่อีกฝ่ายกำลังลุกขึ้นมาพอดีนะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราตั้งให้เคนเนี่ย พอลุกขึ้นมาเนี่ยจะกดนั่งแยบทันทีนะฮะการที่เรา meaty เคนเนี่ยคือ เคนจะโดนเคาน์เตอร์ จะเป็นอย่างนี้นะฮะเคนลุกขึ้นมาพยายามนั่งแยบแต่ว่าหมัดของริวเนี่ยมันถึงตัวเคนพอดีตอนที่ลุกขึ้นมาพอดีนะทำให้เคนไม่สามารถกดสวนออกมาได้ ก็โดนเคาน์เตอร์นะฮะแต่ว่าถ้าเรา meaty พลาดเนี่ย สมมติริวกดช้าไปนิดนึงเนี่ย ก็จะทำให้ เคนสามารถลุกขึ้นมานั่งแยบริวได้ทันนะฮะอันนี้คือการ meaty ที่ผิดพลาดนะฮะ นี่คือเป็นฝ่ายริวที่โดนเคาน์เตอร์แทนที่ถ้าเป็น meaty ถูกต้องเนี่ยจะเป็นเคนนะฮะที่โดนเคาน์เตอร์ Meaty นอกจากใช้ด้วยการโจมตีปกติแล้วเนี่ย การทุ่มเองก็ถือเป็น meaty เหมือนกันนะทุ่มที่อีกฝ่ายไม่สามารถแยบได้แต่ว่ายังแก้ทุ่มได้อยู่นะแต่ว่า ลุกขึ้นมาแยบเนี่ยจะไม่สามารถหยุดได้นะฮะ อันนี้คือแบบกดช้าก็จะเป็น meaty ที่ผิดพลาดนั่นเองต่อไปเป็นคำว่า shimmy นะฮะคำว่า shimmy เนี่ยก็ได้ยินกันบ่อยสำหรับภาค 5 ที่เพิ่มขึ้นมา ตอน Street Fighter 4 เนี่ยเราจะยังไม่ค่อยได้ยินคำนี้เท่าไหร่แต่ว่าพอในภาค 5 ปุ๊บคำนี้เนี่ยแทบจะได้ยินกันทุกแมตช์เลยทุกการแข่งขันทุกแมตช์จะมีคำว่า shimmy เข้ามาตลอดการ shimmy เนี่ยคือการเดินถอยหลังออกมาเพื่อที่จะหลบการทุ่มของศัตรูนะฮะเพราะว่าภาคนี้เนี่ย การกดแก้ทุ่มด้วยการกด นั่งแล้วก็แก้ทุ่มเนี่ยจะออกเป็นปุ่มทุ่มนะฮะแต่จากภาค 4 ที่ออกเป็นนั่งเตะเบาแต่ภาคนี้จะออกเป็นทุ่มเลยดังนั้นถ้าหากว่าเราจะกดยิกทุ่มนะฮะก็คือโจมตีด้วยปุ่มเบาแล้วทุ่มต่อเนี่ย แล้วเขาต้องการจะแก้ทุ่มเราเนี่ยเขาต้องกดเป็นออกทุ่มนั่นเองดังนั้นแค่เราเดินถอยหลังออกมาทำให้เขาทุ่มไม่โดนนะ คือคนที่แก้ทุ่มเนี่ยจะกดทุ่มวืดออกมาเองนะฮะ อันนี้เรียกว่าการ shimmy นั่นเองซึ่งเราก็สามารถ punish ได้ด้วย ปึ๊บถอยหลังเป็น shimmy นะฮะ เรียกง่ายคือหลอกให้อีกฝ่ายกดแก้ทุ่มนั่นเองนะฮะเพื่อโดยที่เราถอยออกมาแบบเกินระยะไปแล้วนะฮะต่อไปคือคำว่าเฟรมนะฮะเฟรมเนี่ยก็คือหน่วยนับเวลาของเกม ทุกเกมนั่นแหละแต่ว่า Street Fighter เนี่ย1วิจะมีทั้งหมด60เฟรมนะฮะแล้วก็ ท่าแต่ละท่าเนี่ย ความเร็วในการออกแล้วความเร็วในการเก็บท่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะนับเป็นเฟรมทั้งหมดนะฮะอย่างเช่น ปุ่มต่อยกลางของริวเนี่ย หลังจากที่เรากดปุ่มไปปุ๊บหมัดของริวจะไปถึงตัวอีกฝ่ายเนี่ยภายใน5เฟรมนะฮะนอกจากเฟรมจะเป็นเรื่องของ การออกท่าแล้วด้วยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ advantage แล้วก็ disadvantage หรือก็คือเวลาที่อีกฝ่ายกันเนี่ยจะได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของเฟรมยังไงก็จะสามารถดูได้ในโหมด training ด้วยเช่นต่อยกลางริวปุ๊บ มันจะขึ้นเลขนะครับ ว่าเราเนี่ยได้บวก7หรือถ้าอีกฝ่ายกันได้เนี่ยถ้าเคนกันได้ปุ๊บจะกลายเป็นบวก1แทนนะก็คือเราจะได้เวลาที่มากกว่าอีกฝ่ายในการกดปุ่มทั้งหมดถ้าอีกฝ่ายกันถ้าหากเคนกันได้ก็คือจะได้เวลามากกว่าอีกฝ่ายทั้งหมด1เฟรมแต่ถ้าเคนโดนเนี่ยเราสามารถทำอะไรก็ได้ก่อนหน้าเคนนะครับเป็นเวลาทั้งหมด7เฟรมเลยทีเดียว ก็เรื่องเฟรมเนี่ยอาจจะต้องพูดจากันยาวนิดนึงนะอาจจะมีอีกคลิปหนึ่งเพื่อจะอธิบายเรื่องการอ่านเฟรมการอ่านตารางเฟรมนะฮะแล้วก็การดูเฟรมการ ใช้งานในเรื่องเกี่ยวกับเฟรมต่างๆนะฮะพอเรามาพูดถึงเรื่องเฟรมแล้วเนี่ย คำศัพท์ต่อไปจะมีคำว่าเฟรมเหมือนกันในชื่อนะครับเรียนคำว่า frame trap frame trap ภาคนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินบ่อยนักเพราะว่า พอการแก้ทุ่มมันกลายเป็นออกทุ่มแล้วเนี่ย frame trap มันจะไม่เหมือนภาค4แล้วที่กดที่จะกดเพื่อดักนั่งเตะเบาของอีกฝ่ายนะแต่ว่าลักษณะการทำงานก็ยังเหมือนกันก็คือดักการออกท่าของอีกฝ่ายนั่นเอง เช่นสมมติเราตั้งให้เคนนั่งต่อยกลาง2ทีโดยที่ไม่ติดกันนะฮะอันนี้เป็นการนั่งต่อยกลางปุ๊บแล้วเดินมานิดนึง แล้วกดนั่งต่อยกลางต่ออีกทีเพื่อเป็นการหลอกล่อให้ฝ่ายกดปุ่มนะฮะ พอริวเนี่ยเห็นว่าเคนเดินหน้ามานิดนึงเนี่ยก็เลยอยากจะกดปุ่มโจมตีออกไปเพื่อจะสกัดเคนไม่ให้เข้ามาใกล้ๆเพื่อจะกดทุ่มหรืออะไรก็ตามนะฮะแต่ว่าถ้าเคนเลือกใช้ frame trap เพื่อจะ ดักการดักของริวกลับเนี่ย ด้วยการนั่งต่อยกลางแทนที่จะเดินไปติดตัวเลยเนี่ยก็จะทำให้ริวเนี่ยโดนเคาน์เตอร์ของเคนไปนั่นเอง อันนี้คือเป็น frame trap นะฮะคือการหลอกล่อให้อีกฝ่ายกดปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่า เราชิงกดก่อนหน้านะฮะเพื่อจะ ให้อีกฝ่ายเนี่ยโดนเราเคาน์เตอร์นั่นเอง ต่อมาเป็นคำว่า footsie นะ footsie เนี่ยคือการเล่นกันแบบอยู่กลางเกม ไม่มีฝ่ายใดที่แบบกำลังบุกอยู่เนี่ยคือสมมติปุ๊บเราบุกต่อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้คือ จะไม่ใช่ footsie นะฮะ footsie คือการ เล่นกันอยู่กลางเกมแล้วก็กด normal แข่งกันนะฮะว่า ใครจะเป็นฝ่ายเปิดการโจมตีได้ก่อนนะฮะก็ ยืน normal กันไป เรียกได้ว่าหยั่งเชิงนั่นแหละ เหมือนกับการค่อยๆดูเชิงกันไปว่าใครจะหาโอกาสเปิดอีกฝ่ายได้ก่อนแล้วก็บุกต่อได้นะฮะ พอเริ่มบุกต่อได้ปุ๊บการ footsie ก็คือจบไป อะไรประมาณนี้นะนี่คือ footsie ต่อจาก footsie จะเป็นคำว่า mix up นะฮะ mix up เนี่ยจะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะตรงข้ามกับคำว่า footsie เลย footsie การยืนกันกลางเกมแล้วก็ดูเชิงกันใช่ไหมแต่ว่า mix up เนี่ยคือการบุกอีกฝ่ายเพื่อจะเปิดช่องว่างให้อีกฝ่ายให้ได้นะฮะ mix up เนี่ยหลายคนอาจจะสับสนระหว่างคำ mix up กับ set up นะฮะซึ่งก็จะเรียกว่าคล้ายก็ได้แต่ว่า mix up เนี่ยเรียกได้ว่าคือเป็นการบุกเพื่อจะเปิดอีกฝ่าย โดยที่อีกฝ่ายเนี่ยไม่ได้ล้มหรือว่าไม่ได้เป็นอะไรอยู่นะฮะเช่นอาคุมาเนี่ย แค่เราโจมตีทีนึง แล้วก็ปุ๊บ Demon Flip มา ให้ฝ่ายเลือกให้ฝ่ายแบบต้องวัดต้องคิดแล้วว่าจะเป็น Demon Flip ต่อยหรือว่า Demon Flip ล่าง หรือว่า Demon Flip ทุ่มเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่าเป็น Mix Up แล้ว หรือจะเป็นการบุกปุ๊บ เป็นการบุกแล้วก็ โจมตีต่างๆนะฮะอะไรก็ตามที่เป็นการพยายามที่จะเปิดช่องว่างของอีกฝ่ายให้ได้เนี่ยก็ถือเป็น Mix Up แล้วนะฮะสำหรับคำต่อไปก็จะเป็นคำที่พูดถึงไปแล้วในเมื่อกี้ว่าเป็นคำที่สับสนกับคำว่า Mix Up นะก็คือคำว่า Set Up นั่นเอง การ Set Up เนี่ยก็คือการบุกอีกฝ่ายตอนที่อีกฝ่ายกำลังลุกขึ้นมานะฮะแล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีเรากลับได้นะระหว่างที่เราบุกนั่นเองผู้เนี่ยอาจจะเข้าใจยากนิดนึงตัวอย่างเนี่ยอย่างเช่นเรา sweep ใส่แคมมี่ได้ปุ๊บแล้วเรากระโดดต่อย เราตั้งใจจะกระโดดต่อยต่อ แต่ว่าเราไม่มี set up เราไม่รู้ว่า set up คืออะไรนะฮะเนี่ยแคมมี่จะสามารถ ลุกขึ้นมาแล้วก็โชริวเคนเราได้นะฮะ อย่างนี้นะฮะ นี่คือริวเนี่ยกระโดดแล้วก็กันแล้วนะกระโดดต่อยแล้วก็กดกันไปด้วย แต่แคมมี่จะสามารถลุกขึ้นมาโชริวเคนได้ แต่ถ้าหากว่าเรารู้ว่า set up ของริวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งใน set up นะ set up เนี่ยมีหลากหลายมาก แล้วแต่ว่าแต่ละตัวจะเป็นยังไง แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของผู้เล่นเนี่ยจะสามารถหาเจอหรือเปล่าว่า set up เป็นยังไงนะริวเนี่ย ง่ายๆเลยคือ มี sweep เสร็จแล้ว dash ไปนั่งเตะเบาแล้วก็กระโดดต่อยหนักนะฮะ เห็นว่าแคมมี่ลุกขึ้นมาเนี่ย โชริวเคนเนี่ยจะ ริวจะสามารถกันได้นะฮะ อันนี้คือกะเวลาผิดไปนิดนึงคืออาจจะ dash ถ้าหากว่าเรากด dash ปุ๊บเราไม่กดนั่งเตะเบาต่อทันทีเนี่ยแคมมี่จะยังสามารถลุกขึ้นมาโชริวเคนได้อยู่ ถ้าหากเราทำทุกอย่างอย่างต่อเนื่องกันเนี่ย แคมมี่จะโชริวเคนแล้วจะกันได้นะฮะสมมุติว่า เราตั้งให้แคมมี่ ลุกขึ้นมากันเฉยๆแบบไม่โชริวเคน setup เดิม นี่นะแคมมี่ต้องกันนะฮะ ก็คือถ้าหากเราใช้ setup นี้เนี่ยแคมมี่เนี่ยก็จะต้องบังคับกันท่านี้นั่นเองเพราะถ้าแคมมี่โชริวเคนเนี่ยก็จะ โดนต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะฮะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย setup จะใช้กับท่าที่เรารู้ว่าอีกฝ่ายจะลุกยังไงแน่นอนเช่นถ้าเรา sweep แล้วได้ crush เนี่ยอีกฝ่ายจะไม่สามารถเลือกวิธีลุกได้นะก็คือจะสามารถใช้ setup นี้ได้แน่นอน แต่ถ้าหากว่าเป็นพวกท่าที่ล้มแบบไม่ใช่ crush นะฮะคือสามารถลุกตรงก็ได้หรือว่าลุกไปข้างหลังก็ได้นะอันนี้จะค่อนข้างยากจะต้องมี setup เฉพาะตัวนะฮะว่ามีแค่บางท่าเท่านั้นที่ สามารถแก้ทางได้สำหรับ setup ที่สามารถครอบคลุมได้ทั้ง ลุกเร็วปกติแล้วก็ลุกไปข้างหลังเนี่ยยกตัวอย่างเช่นของ M Bison นะฮะตอน M Bison เนี่ย ใช้ Inferno กลางแล้วกด V Skill 2 ที่เป็น warp ไปเข่าข้างหลังต่อทันทีเนี่ยจะสามารถครอบคลุมได้ทั้งลุกเร็วแล้วก็ลุกไปข้างหลังนะฮะนี่เราตั้งให้แคมมี่ลุกเร็วก่อน นี่ฮะจะเป็น Meaty พอดี ถ้าหากว่าแคมมี่ลุกขึ้นมากด3 frame จะ trade กับท่าเข่านี้นะฮะ ถ้าหากว่าเราตั้งให้แคมมี่เนี่ยลุกไปข้างหลัง แล้วเรากด Inferno แล้วเข่าทันทีก็จะยังโดนอยู่ดีนะฮะคือไม่ว่าแคมมี่จะลุกเร็วหรือลุกหลังเนี่ยบังคับกันท่านี้เสมอนี่คือ setup หนึ่งที่สามารถครอบคลุมได้ทั้งลุกเร็วลุกเร็วปกติและลุกหลังต่อไปจะเป็นคำว่า invisible นะฮะหรืออมตะนั่นเอง อมตะเนี่ยคือ ท่าที่ ไม่โดนอะไรเลย ท่าที่เมื่อใช้ปุ๊บเราจะ ไม่โดนอะไรเลยระหว่างที่ท่าออกมานะฮะอย่างเช่นท่าโชริวเคนที่เป็นโชริวเคนแบบใช้เกจหรือโชริวเคน EX เนี่ย ถ้าเรากดท่านี้ออกไปแล้วเนี่ย เราจะไม่โดนอะไรเลยนะฮะระหว่างที่ท่าออกมาจะใช้แก้เวลาที่ฝ่ายเข้ามา meaty เป็นหลักนะฮะเช่นตั้งให้เคนเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็นั่งแย็บทันที ปุ๊บแล้วเข้าไป meaty เนี่ยเคนจะแพ้นะฮะ แต่ถ้าเราตั้งให้เคนลุกขึ้นมาด้วยท่าที่มีอมตะเนี่ยหรือท่าที่มี invisible เนี่ยอย่างเช่นโชริวเคน EX ริวที่พยายามเข้าไป meaty เนี่ยก็จะเป็นฝ่าย โดนโชริวเคน EX นี้แทนนะฮะ จะเห็นว่าจะไม่ขึ้นเคาน์เตอร์ในฝั่งเคนนะฮะนั่นแปลว่าริวเนี่ยกดท่าออกไปก่อนที่เคนจะ กดโชริวเคนขึ้นมานะ แต่ว่าริวยังโดนอยู่ดีเพราะว่า ตอนที่ท่าของเคนออกมาเนี่ย เคนจะเป็นอมตะก็คือจะไม่โดนอะไรเลยระหว่างนั้นนะฮะจะเป็นริวที่โดนแทน สำหรับท่าบางท่าเนี่ยอาจจะ ไม่อมตะท่าโจมตีนะฮะแต่ว่าอมตะเฉพาะท่าทุ่มเท่านั้น อย่างเช่นท่า Piledriver ของเซนกิฟนะฮะ ถ้าอันนี้คือเราตั้งให้เซนกิฟลุกขึ้นมาแล้วกด Piledriver EX ทันทีนะฮะ อย่างนี้นะฮะแต่ว่า ถ้าหากว่าเราเข้าไป Meaty ด้วยยืนต่อยกลางเนี่ย เซนกิฟจะโดนนะฮะจะโดนเราต่อย เป็น Meaty ทันทีขึ้นเคาน์เตอร์นะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าริวเนี่ยเข้าไป Meaty ด้วยปุ่มทุ่มเนี่ย จะเป็นริวที่โดนนะฮะเพราะว่าถ้า Piledriver EX ของเซนกิฟเนี่ย จะหลบท่าทุ่มทั้งหมดนะฮะ จะเป็นริวที่โดนแทน ต่อไปเป็นคำที่ 11 นะคำที่ 11 ก็คือคำว่า box string นั่นเอง box string เนี่ยก็คือการกัน ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เรียกว่า box string นะฮะแต่ box string เนี่ยมันจะมี box string ธรรมดากับ true box string นะหรือ box string ที่เป็นของจริง box string ที่เป็นของจริงเนี่ยคือการที่เรากันครั้งแรกไปแล้ว แล้วถ้าโจมตีต่อไปเนี่ยเราไม่สามารถปล่อยการกันนั้นออกมาได้นะฮะการยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือเราจะตั้งให้เคนเนี่ยกันปุ๊บกดโชริวเคน EX ขึ้นมาทันทีนะฮะซึ่งเป็นท่าที่มีอมตะแล้วก็ทะลุทุกอย่าง สมมุติเราให้ริวเนี่ยการที่ริวกด ยืนต่อยกลางแล้วกดนั่งต่อยหนักต่อเนี่ยถ้าเคนกันต่อเนี่ยก็เป็น box string นะแต่ว่ามันจะไม่ใช่ true box string เพราะว่าเคนเนี่ยยังสามารถแทรกออกมาได้นะนี่เราจะกดเป็นยืนต่อยกลางแล้วนั่งต่อยหนักต่อ เราจะเห็นว่าเคนเนี่ยสามารถโชริวเคนออกมาได้นะฮะระหว่างฮิตนั่นเอง หรือริวเนี่ยกดยืนต่อยกลางแล้วก็ฮาโดเคน เคนก็จะสามารถโชริวเคนออกมาได้เหมือนกัน แต่ถ้าริวเปลี่ยนเป็นนั่งต่อยกลางแล้วฮาโดเคนเนี่ย จะเห็นว่าเคนจะไม่สามารถกดโชริวเคนออกมาระหว่างกลางได้นะฮะ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็น true box string หรือว่า box string ที่ไม่สามารถแทรกได้นั่นเอง หรือกดนั่งแยบ2ครั้งปึ๊กปึ๊ก เคนก็ไม่สามารถแทรกระหว่างนั่งแยบแต่ถ้ากดนั่งแต่ว่าถ้าเป็นนั่งแยบแล้วยืนแยบเนี่ย เคนจะสามารถโชริวเคนระหว่างกลางได้นะฮะ จะเห็นว่าตั้งแต่ฮิตแรกเนี่ยตั้งแต่นั่งต่อยกลางเลยเนี่ยเคนจะไม่สามารถ โชริวเคนออกมาได้นะจนกว่าจะกันทั้งหมด ทั้งโชริวเคนแล้วก็ไม้ตายไปด้วยนะซึ่ง damage ก็ถือว่าเยอะพอสมควรที่จะฆ่าคนได้นะในตอนที่ใกล้ตาย ก็อาจจะมีคนสงสัยอีกว่า Box String เนี่ย มันมีแค่แบบ โจมตีแล้วก็ใช้ special ต่อแล้วก็ CA แบบ3ท่าต่อกันแค่นี้หรือเปล่าที่เป็น Box String ที่แบบมากที่สุดแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะมีตัวอย่างของ Box String ที่ยาวๆของเกมนี้นะฮะ เนี่ยเคนเพิ่งจะโชว์เคนออกมาได้หลังจากกันไปประมาณ 5 วินาทีนะฮะคำว่า Option Select เนี่ยก็คงจะได้ยินกันบ่อยๆ แล้วก็เป็นคำที่คนสงสัยกันหลายคนเหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรมันคือยังไงนะฮะเพราะว่าคำนี้เนี่ยในช่วงของภาค 4 เนี่ยจะได้ยินบ่อยมาก แต่ว่าพอเป็นภาคนี้เนี่ยการที่ dash หลังมันไม่อมตะอีกต่อไปแล้วเนี่ยทำให้ Option Select เนี่ยลดบทบาทออกไปมากทีเดียว แต่ว่ายังมีบางตัวนะฮะที่ยังมีท่าที่คล้ายๆ dash หลังอยู่ เช่นอาคุมาที่มีท่า teleport ซึ่งเป็นท่าที่มีอมตะนะฮะ การ Option Select เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นการใส่คำสั่งเข้าไปในตัวเกมเนี่ยสองคำสั่งขึ้นไปนะฮะ แล้วตัวเกมเนี่ยจะเป็นคนเลือกให้เราเองว่า ควรจะออกอะไร ควรจะออกท่าไหนเป็นท่าให้ดีที่สุดนะฮะ สมมติริว sweep ปุ๊บ เรากด replay ฮะเราเป็นอาคุมา ปุ๊บถ้าอาคุมากัน จะออกเป็นนั่งต่อยกลางต่อนะฮะแต่ถ้าอาคุมาลุกขึ้นมาแล้วกด teleport เนี่ย จะออกเป็นเตะหมุนตามมาแทนนะฮะ คือผมไม่ได้เปลี่ยนคำสั่งริวเลยนะริวอะกดเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่า ถ้าอาคุมากันอะ จะออกนั่งต่อยกลาง ออกไปนั่งต่อยกลางอย่างนี้ แต่ว่าถ้าอาคุมาลุกขึ้นมาแล้ว teleport ปุ๊บ ออกเตะหมุนทันทีนะฮะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า Option Select คือตัวเกมเนี่ย จะเป็นคนเลือกว่าสิ่งไหนนั้นดีที่สุดสำหรับคุณนะฮะ แล้วก็ต่อไปเป็นคำศัพท์สุดท้ายที่จะนำเสนอกันในวันนี้ คือคำว่า T-back กันเองคำที่ เรียกได้ว่า ก่อดราม่ามาแล้วทุกยุคทุกสมัยนะฮะ การ T-back เนี่ยก็คือการ กดลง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 นะระหว่างที่อีกฝ่ายกำลังสับสนอยู่ ก็คือการ stun เอง ฝ่าย stun ปุ๊บ อันแน่กดลงลงก่อน แล้วก็ค่อยโจมตีอีกฝ่ายที่กำลังมึนอยู่นะฮะเรียกว่าสร้างความหัวร้อนให้อีกฝ่ายก่อนที่จะโจมตีเขานะฮะเป็น damage ที่จิตใจก่อนแล้วค่อยไปทำ damage ที่เลือดของเขา ได้2ต่อ แต่จริงๆไม่แนะนำให้ทำนะเพราะว่าดราม่าเนี่ยเกิดมาเยอะมากแล้ว ถ้าไม่สนิทกันเนี่ยอย่าทำไม่งั้นจะโดนซัดได้ หรือว่า มีดราม่าลงใน Facebook ได้เลยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะสำหรับคำศัพท์ที่เป็นศัพท์เทคนิคของเกม Street Fighter 5 นะฮะ ก็สุดท้ายก็จะมี คลิปการต่อสู้จริงๆนะฮะ แล้วก็ จะบอกว่าในช่วงไหนของเกมเนี่ยที่ใช้เทคนิคต่างๆที่ได้อธิบายไปแล้วบ้างนะฮะ แล้วก็เป็นแมตช์ระหว่าง เบล ZZ นะฮะ ชายผู้แต้มมากที่สุดในประเทศไทยนะฮะ กับ MindRPG นะฮะผู้แต้มไม่เคยขึ้นไปเกิน 41,000 สักทีนะฮะ เนี่ยพอลอร่าล้มปุ๊บก็เป็น Meaty นะฮะด้วยการนั่งต่อยกลางทันที อันนี้ก็อยู่กลางเกมแล้วก็สู้ด้วยฟุตซี่เมื่อกี้คือการใช้ยืนต่อยหนักในการเล่นเกมฟุตซี่นะฮะแล้วก็พอโดนเนี่ย ก็ใช้เป็น target combo เพื่อที่จะ เปิดทางบุกนะฮะ อันนี้คือลอร่าเนี่ยดัก whiff punish ของการ dash การ dash ก็เป็นถือการ whiff punish เหมือนกันนะฮะ ดัก whiff punish dash ด้วยนั่งต่อยหนักนั่นเองนี่ก็กลับมายืนกลางเกมเป็นฟุตซี่อีกครั้งนะฮะ แล้วก็เป็นคางเงะที่เปิดได้ด้วยการกระโดดเฉยๆนะฮะ อันนี้เป็นการ tech throw นะฮะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยจนพูดไม่ทัน นี่ก็กลับมาเป็นฟุตซี่กลางเกมไปอีกครั้ง หาช่องทางเปิดนี่ลอร่าใช้ mix up นะฮะด้วยการปล่อยไฟแล้วก็ dash เข้ามาให้ฝ่ายคิดว่าจะบุกยังไงนะฮะ นี่ลอร่าได้ mix up อีกครั้ง แต่ว่า combo หลุดก็ อันนี้เป็นคางเงะที่ set up Meaty พลาดนะฮะเพราะว่าลอร่าเนี่ยลุกขึ้นมาแยบ เพราะว่าคิดว่าคางเงะเนี่ยน่าจะ Meaty พลาดแล้วก็ Meaty พลาดจริงๆแล้วก็โดนแยบ อันนี้เป็น air to air นะคือในเรื่องของ anti air ตั้งแต่ตอนแรก อันนี้ลอร่าเมื่อกี้ใช้ Option Select ด้วยการยืนแยบนะฮะการยืนแยบเนี่ยสามารถทำ Option Select ได้ ด้วยนะฮะเพราะว่า ทางเงี้ยเนี่ยมันระยะเวลาระหว่างเหยียบกลางกับเหยียบหนักเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ แตกต่างกัน อยู่พอสมควรนะฮะ ดังนั้นลอร่าเนี่ยเลือกกดแยบในจังหวะที่ ถ้าหากว่าครั้งนี้กดเหยียบกลางเนี่ยลอร่าจะกันนะฮะแต่ว่าถ้ากดเหยียบหนักเนี่ยจะออกแยบ มันสามารถทำอย่างนั้นได้นะฮะแต่ว่าต้องกะระยะกะเวลาให้ดีๆเมื่อกี้เป็น Meaty ทุ่มนะฮะแล้วก็ใช้ whiff punish ในจังหวะนี้ปิดเกมไปนะฮะก็จะเห็นว่า ศัพท์แทบทุกคำ ได้ถูกนำมาใช้ในการ บรรยายการต่อสู้ในหนึ่งยกนะฮะดังนั้นการที่เรา รู้ว่าศัพท์ต่างๆแล้วก็เทคนิคต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะเราก็จะสามารถ ดูเกมได้อย่างสนุกขึ้นแล้วก็เข้าใจแล้วก็สามารถนำไปใช้กับตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะฮะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูนะฮะแล้วก็สามารถ นำไปพัฒนาการเล่นนำไปพัฒนาการฝึกซ้อม ถ้าหากว่าอยากให้ทำคอนเทนต์หรือว่าอธิบายเกี่ยวกับตัวเกมในเรื่องไหนอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ครับผมก็ขอบคุณครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ